ตอนนี้ป๊าป๊ากดไปที่ 96 ครั้ง และการกดของป๊าป๊าเนี่ยก็จะถูกนำไปรวมกับของทุกคนในประเทศไทยนะ นี่มันต้องกดอย่างนี้ กดอย่างนี้เอาอย่างนี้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 
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะกด
เดียวโอ้ยเดียว หนูดีมันด้วยจ้า
สวัสดีครับพี่ด
สวัสดีค่ะ
ี สวัสดีครับน้องๆ ตอนนี้วันนี้อยู่กับพี่หนูดีกับป๊าป๊าอาร์ตนะ วันนี้นะป๊าป๊าอาร์ตมีภารกิจมาให้พี่หนูดีทำ
ภารกิจอะไรเหรอคะ
ภารกิจนี้เป็นภารกิจสำคัญ เป็นภารกิจระดับชาติเลยนะ ทุกๆคนในประเทศชาติตอนนี้จะต้องร่วมมือกัน จะต้องช่วยเหลือกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โดยการ เล่นเกม PopCat แนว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 
มันคืออะไร
PopCat ก็คือเกมที่กำลังฮิตสุดๆเลยตอนนี้นะครับอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะ ก็คือว่ามันจะเป็นเกมที่เป็นรูปแมวอ่ะ
กดแล้วมันจะอ้าปากเหรอ
เวลาเรา ใช่เวลากดแล้วมันก็จะอ้าปากนะ โดยเกมนี้จะมีการนับสถิติการกดของคนทั่วโลกเลยนะ มาแข่งกัน ของคนแต่ละประเทศแต่ละประเทศมาแข่งกันว่าใครประเทศไหนจะมีคะแนนนำสูงสุดเลยนะ แล้วตอนนี้ก็คือประเทศไทยของเรานะ อยู่อันดับหนึ่งของโลกเลยรู้เปล่า น้องๆอยากรู้แล้วใช่ไหมว่าเป็นยังไง งั้นเดี๋ยวตามป๊าป๊าอาร์ตไปดูเลยนะว่าเกม PopCat ที่ว่าเนี่ยมันเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลย มาเดี๋ยวป๊าป๊าจะมาเล่าให้น้องๆฟังนะครับ ว่าเกม PopCat เนี่ยมันคืออะไรมันเป็นมายังไงนะ ก็คือว่ามันจะมีในทวิตเตอร์นะมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งนะ เป็นคนอเมริกัน เขา
เหมือนที่คิดเลยอ่ะ
โพสต์รูปแมวของเขาใช่เขาโพสต์รูปแมวของเขาแมวของเขาเนี่ยมันกำลังจ้องอยู่ที่หน้าต่างอ่ะจ้องแมลงอ่ะจะกินแมลง แล้วทีนี้เจ้าแมวตัวเนี้ยมันก็อ้าปากจะทำท่าจะกินแมลงใช่ไหม เขาก็โพสต์ลงทวิตเตอร์แล้วทีเนี้ยก็มีคนในทวิตเตอร์น่ะเอาเจ้าแมวตัวนี้เนี่ยไปทำเป็นรูปมีมก็คือไฟล์ GIF ที่เป็นรูปตลกอ่ะน้องๆเคยเห็นไหมกลายเป็นว่าเจ้าแมวตัวนี้ก็ดังขึ้นมาเลยชื่อเจ้าว่าเจ้าโอ๊ตมิว เจ้าโอ๊ตมิวเนี่ยสุดท้ายก็มีคนมาทำเป็นเกม แล้วเกมเนี้ยก็กำลังฮิตมากเลยในชั่วข้ามคืนเลยนะน้องๆ ตอนนี้นะประเทศไทยของเรานะ อยู่อันดับที่1เลยนะของโลกนะ เดี๋ยวเราไปดูเลยไหมว่ามันเป็นยังไง
รู้ไปเลย
โอเค
ไหน
เดี๋ยวเกม PopCat ก็คือว่าเราจะต้องเข้าไปใน Google Chrome แบบนี้ เสร็จแล้วก็พิมพ์หาคำว่า popcat
เจอบอกแล้ว
click นะ ก็คือตัวนี้เข้าไปเลยปั๊บนี่ป๊าป๊าเล่นมาแล้วนะป๊าป๊าเล่นมาแล้ว
เจอแล้ว บอก แล้ว
ตอนนี้ป๊าป๊ากดไปที่ 96 ครั้ง และการกดของป๊าป๊าเนี่ยก็จะถูกนำไปรวมกับของทุกคนในประเทศไทยนะ ตอนนี้สถิติเนี่ยของโลกนะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเป็นยังไงบ้าง
อยากเล่นนะเออค่ะเล่นนะ
ตอนนี้มันจะขึ้นช้านิดนึงเพราะว่าคนเล่นเยอะมาก
ฮะ
คนเล่นเยอะมาก
จริงเหรอ
ใช่
มาละ
โอเคมาแล้วตอนนี้นะ
ว่าไป
นี่คือสถิติการเล่นทั่วโลกทั่วโลกนี้มีการกดไปแล้วอ่ะ 114,000 ครั้ง แล้วอะไรรู้ไหม พีคสุดคือประเทศไทยอันดับหนึ่งจ้า
สงสัยอยู่บ้านแน่เลย
เอ้ย ไออย่างเงี้ยตอนที่ป๊าป๊าดูแรกๆนะประเทศไทยกับไต้หวันเนี่ยเบียดกันประเทศไทยเนี่ย 17,000 ล้านครั้งไต้หวันเนี่ย 16,000 ล้านครั้ง ผ่านไปแค่ประมาณสักไม่กี่นาทีอ่ะเฮ้ยขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
ก็หนึ่งอ๋อ
ทิ้งห่างมากอ่ะประเทศไทย41,000
เฮ้ย
ล้าน
เรียวไทม์มากดูดิดูดิ
41,000 ล้านครั้ง ไต้หวัน 28,000 ล้านครั้งอ่ะ
อะไรเป็นคนคิดนะอเมริกา
อเมริกา
ทำไมไม่เห็นเขาเล่นเลยเดีย
เอ้ยดูว่า อเมริกาอยู่ไหนวะ นี่อเมริกาอยู่ที่21
เออเขาไม่ค่อยเล่นนะ
แล้ว โอเคครับเราอย่าช้าเรามาร่วมด้วยช่วยกันเลยในการเป็นส่วนหนึ่งเพื่อให้ประเทศไทยยืนอยู่ที่หนึ่งของอันดับโลกต่อไป เอาเลยนะ1 2 3กดเลย โอ้โห วิธีการไม่มีอะไรมากนะครับน้องๆก็แค่กดไปที่ปากของมันนะแบบนี้แล้วจำนวนการกดเนี่ย มันเอาไปทำอะไรก็ไม่รู้ กดไปตอนนี้พี่หนูดีก็ไป350ครั้งแล้ว350ครั้งของหนูดีนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะช่วยเหลือประเทศไทยของเรานะครับ
นี่ดิ
ไหนป๊าป๊ากดบ้างป๊าป๊ากดบ้าง ไหนป๊ากดบ้าง
ป๊าป๊ากดบ้าง เดี๋ยวน้องนายกดน้องนายไปนั่งข้างป๊าป๊า
อย่างนี้มันต้องกดอย่างนี้กดอย่างนี้เอาสิ
อ๋อ
อย่างนี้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  เดี๋ยวเนี่ยกดทุกคนก็สามารถช่วยโลกได้นะครับ
โอ้ยไม่เอา
กด
โอ้ยไม่เอา
เอา เดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ยมาแข่งกันกดนะพี่หนูดีน้องนายขุนเขาว่า
อ่า
1 นาทีเนี่ยใครจะกดได้เยอะกว่ากันเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะป๊าป๊าจะตั้งไว้ที่700นะครับแล้วมาดูว่าพี่หนูดีจะกดได้กี่ครั้งนะใน1 นาทีนะโอเค
เป็นกำลังใจให้น้องหนูดีด้วยนะคะ
3 3 2 1เริ่มเลยเอาป๊าป๊ากดผิดเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ป๊าป๊ากดตั้งเวลาผิด
ไม่เป็นไรอยู่ที่715ก็ได้
เอาที่715นะ
น้องๆคิ
ติดตามไปด้วยนะ
ดตามไปด้วยนะคณิตคิดเร็ว
โอเค
เพื่อนเป็นกำลังใจให้น้องหนูด้วยนะ
3 2 1เริ่มเลย โอ้เร็วมากเร็วมากเร็วมาก เร็วมากตอนนี้5 วินาทีแล้ว
อันนี้เรากดที่1 นาทีเหรอ
1 นาที
โอ้โหน้องนายสู้ไม่สู้
ชื่อ
ป๊าป๊าหลับ ป๊าป๊าหลับ1 นาทีเหรอ
มันจะนานไปปะ
ไม่เป็นไรเรารีเร็วเอาไง
มันอยู่ว่ารีเร็ว
ครบยัง1 นาที
ยัง45 วินาทีแล้ว
น่าจะเอา30 วินาทีเถอะ
เนาะ ไม่เป็นไรนี่แหละ เอามานี่
มันหนูชอบเขาไป
อ้าว แล้ว4
4 3 2 1
3 2 1หยุด
หยุด
1 นาทีเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ ยวก่อนดูก่อนเดี๋ยวดูพี่ดีได้เท่าไหร่
988
ตอนนี้คือที่หนูดีได้เดี๋ยวนะ
พี่ดีได้เท่าไหร่อ่านสิ
988ค่ะ
พี่ดีได้
988
988ลบกับ
ลบ
715ใช่ไหม
715เหลือเท่าไหร่พี่ดีเหลือ
273 ครั้ง
อ๋อ
โอ้โห
273 ครั้ง
เดี๋ยวมาดู
นอนแบบน้อย
เดี๋ยวมาดูน้องนายบ้างน้องนายบ้างอย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกดนะ
อย่าเพิ่งกดนะกดนะ ตั้งเวลาก่อนนะ
เดี๋ยวป้าตั้งเวลาให้
ป๊าป๊า น้องนายสู้ไหมครับ สู้เพื่อชาติไหม ไทยแลนด์สู้ๆไหนพูดสิ
เอานะ ถ้าป๊าป๊านับน้องนายกดตรงปากมาเลยนะเดี๋ยวนะ
พี่ดีเชียร์น้องนะ
3 2 1ก็เลยถึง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 พี่ดีได้เท่าไหร่นะเมื่อกี้273ใช่ไหม
ทำไมปากเลื่อนปากเหมียวเลื่อน
ไม่เป็นไร
ปากเหมียวเลื่อนใหญ่ว่ะ
เดี๋ยว เอากดต่อเร็วเร็วเร็ว
เอากดต่อเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวแพ้พี่ดีนะ
เร็วจี้เร็วเร็วเร็ว
รู้จิ้มจิ้มจิ้ม
เร็ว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 
จิ้มน่ารักมาก ตอนนี้น้องนายของเราก็
ไอ้จริง
แข่งพี่ดีอย่าบังน้องลูก
ต่อ
ตอน
ตัวนี้
พี่ดีอย่าบังน้องตอนนี้น้องนายแข่งช่วยชาติอยู่นะคะ
ตอนนี้ผ่านไปที่ 30 วิแล้ว30 วิครึ่งทางแล้วน้องนายไปที่ประมาณ120นะ
120 อ๋อ
แสดงว่า1 นาที260 ครั้งก็ใกล้เคียงกันพี่ดี273เดี๋ยวตอนนี้นะ
ไม่ใช่ ของหนู
คุณเขาอยากเยอะ
988
อีก10 วินาทีสุดท้ายนะ
จิ้มไปยิ้มไปจิ้มไปยิ้มไป
5 4 3 2 1 หยุด
3 2 1 หมดเวลา ไหนดูคะแนนดูคะแนนน้องนายจีโอ้1,220 ลบ 1,220
เนี่ย 1,000 ได้ 220 ครั้งเย้ เอานะคุณนะนับ1 2 3กดนะ
เอาไปใกล้ๆลูก
1 2 3กดเลยถึงอ๋อ
แมว แมวหาย
ไหนอ่ะ
เอากดกด
อ่ะกดกดกด
กดปากแมว เอากดกดเร็วเร็วเร็วดึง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 
โอ้โห คือคนเล่นเยอะมากจนแมวอ้าปากไม่ทันแล้วตอนเนี้ยอ้าปากเริ่มค้างแล้วอ่ะ
อันนี้ร้องเพลงไปด้วยคุณเขาก็ช่วยชาตินะคะวันนี้พี่ดีอย่าบังดิดู
3 1 2 3 4 5 6 โอ้
เฮ้ยทำเป็นเล่นจะได้100 ครั้งแล้วนะเนี่ย
จริงเหรอ
เดี๋ยวนิ้วหักนะ
จิ้มปากแมวนะ
มันจะได้ไปเปลี่ยนหน้าจอมันเนี่ยอ้าวอีก5 วินาทีสุดท้ายอ้าวกด
เร็วเร็วกด
5 4 3 2
1
1 0
หมดเวลา
372นะ เดี๋ยวนะเรามาคิดก่อน ขุนเขากดได้372ลบเท่าไหร่นะเมื่อกี้250เนาะ
1,250
122 ครั้ง
122 ครั้ง เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ ฝึกกล้ามเนื้อ
เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันบ้างนะว่าถ้าเป็นผู้ใหญ่แบบเรากดเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แบบป๊าป๊ากดเนี่ยจะกดได้เท่าไหร่นะ1 นาทีนะมาดูกันป๊าป๊าตั้งไว้ที่1440นะเลขตั้งนะเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะพี่ดีกดให้ป๊านะ1 2 3
ทำไมเมียมัน
เราสามารถที่จะ
12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
ป๊าว่าคนไทยเก่งเรื่องแบบนี้มากเลยนะ
ไม่ไงช่วงนี้โควิดไงโควิดแล้วก็แบบเครียด
อ๋อ
ก็เลยแบบอยู่บ้านด้วย
เราจะมองอย่างหนึ่งคือระบบอินเทอร์เน็ตในประเทศไทยดีมาก
36 37 38 39 40 41 42
ปวดมือมากเลยตอนนี้ปวดมือตรงนี้
46 47 48 4เฮ้ย 49
อีก10 วินาที
50 51 52
โอ้
54
ปวดมาก
56
ปวดมาก
แล้วคนเขาเล่นได้ยังไงตั้งนาน
ทั้งหมด 2017
โอ้ my god
เดี๋ยวนะ
อ๋อนึกว่าได้ 2,000
ยัง เมื่อกี้เราตั้ง1410ใช่ไหม1410ลบ2017ป๊าป๊าได้ไป607 ครั้งใน1นาที
เด็กๆตบมือให้ป๊าป๊าหน่อย อ้าว
คลิปนี้เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างชอบกันไหมครับ ลองไปหาเล่นดูนะนี่เกม POPCAT อย่างนี้นะ ป๊าป๊ากดไปเมื่อกี้1นาทีได้600ครั้ง พี่หนูดี1นาทีได้200เท่าไหร่
9
273
273
273 274ประมาณนี้
น้องนายได้220
988
งูเยอะมาก เดี๋ยวน้องๆลองไปกดดูนะแล้วลองมาแข่งกันดูนะว่า1นาทีเนี่ยใครกดได้เยอะกว่ากันกดได้เยอะกว่าหนูดีหรือเปล่า คลิปนี้ป๊าป๊าอาร์ตกับหนูดีกับน้องนายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องหนูดีป๊าป๊าอาร์ตด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนูดีทำคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ป๊อปแคท
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้น้องหนูดีด้วยนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย